นอนนะครับ
นี่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้ออ้าตัวเตรียมโตช่างนอบะนี่ ป้าเถอะพี่น้อง
มาดูพี่น้อง
ถือผ้าห่ม
มอนกันเลยพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง ป้าเต็มรถพอดีเลย
ป้าเด้อพี่น้องหอบผ้าห่มสิไปนอนแบบว่าอยู่เฮือนนอนบ่คักว่าซั่น
ไปใครดอกบ่มีคน
โอ้ แกห่าวก็มืออุ้ย
บ่ได้หอบแต่พ่อมอนไปพี่น้องผู้ติบข่าว
ข่าวเอาไปพี่น้องเอ้ย
ปักใหญ่
เซเว่นขึ้นมา
โอ้
เซเว่นขึ้นมา
ท่านบ่ลำบ่เลิกบ่พากันมา ผมมาถ่ายมาถ่ายเธอหกโมงพุ่นน่ะ
เออ
บ่ต้องไปมา
ลงลงลง
เนี่ยพี่น้องเตรียมโตเลย
กูอยากโคตรเกือบขึ้นรถไปจ้ะ
<laughs> ผัดลงไปผัดเอาเกิดบ่ไปใส่ผัดโอ้
เกือบขึ้นยนต์ได้บ่
เข้าเข้าเด้ส่วนคนเกิดคือนั้นรถไทยคือนาลีก็ไปเอา
ฮะ เออ หักหักกับมาหอดเฮือนได้อันนี้นะสิไปอีกแล้ว อุ้ย
เลย เลย
เตรียมตัวพี่น้องเอ้ยขึ้นท่าเลยเด้มามาบีบคนขับรถได้เดี๋ยวนี้นะขึ้นเจ้าบ่ไปก็แต่ขึ้นไว้ขึ้นท่าตอนนี้ <laughs> น้ำก็บ่ได้อาบ
ทงกูน่ะมันมี
น้ำก็บ่ได้อาบแล้ว
เออ ร้านมาแห่งข่าว ร้านแห่งไหน
กูเซ็งเลย
เข้าในบ่ซิน
สู่ฝนตก แห้งขนาดนั้น
บ่
หน้ามวยอะไรนะเครื่องพังทุกกูพักลุยนะหน้าเครื่องโหลด
เออน้ำน้ำจนมาก
แล้วเจนี่เด้
เคนเขาได้ปะเคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยลง
ถอยรถออกก็ปิดประตูก่อนกว่าเห็นว่ากัน
สบายดีพี่น้อง
เปิดแพดก็บ่ได้ มันเหลื่อมพี่น้องเอ้ยมันเหลื่อมมันค่าเคสมันแหละ แสงมันส่องใส่กล้อง
เออ
นะ
ลุกเลยนะนี่เนาะ
ลุบเลยพี่น้องเอ้ย
เตรียมตัว
เดี๋ยวพี่น้อง เตรียมตัวเตรียมตัว อ่ะ สิออกเลยพี่น้องเอ้ย อันมาบีบคน มาบีบคน
มีรถลาย
มาบีบคนขับรถเจ้าตกไปว่าซั่นเจด้าเมงกับหมอลำสิลำป้าว่าซั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ปานนี้เขาปาไปสองก้อนเลย
ปานนี้เขาพอนเลยยาวๆเลยปานนี้นะ
สองก้อนแล้ว
ข้อนั่นน่ะแล้วแต่ว่าไปบ้าน
น้ำไปได้อยู่ท้ายรถนี่เหรอ
บอกเขาก็บอกเขาหน้าอยู่บ่
เฮาสิเข้าเองในนะ อะไรพี่น้อง เดี๋ยวไปพอกัน
ตุ๊กตาตี้น่ะงง
อย่าไปจับเขาทีบได้เลย
อยู่นะ เห็นบอกไปว่านี่พอใส่ครับเลยจะมาให้ครับแน่
ดึงกันดูข้างบนเลยเอาดึงเสือก่อน
ซ้ายปูมีน่ะ
กำลังออกมา เปลี่ยนเสื้ออะไร
ใส่เสื้อใหม่ได้
โอ้
ใส่หมวกกูนะ
น้ำบ่
น้ำมากินโอ้ว่าปันเชียว
พี่น้องเอ้ย
โอ้โหน้ำการ์ตูน
โอ้น้ำมันนั่นแหละ
ใช่
โอ้น
โอ้น้ำมันโลกจีน
รถแล้วเขามาเนี่ยเย็นจ้อยเลย
โอ้อีสานเฮ้ยเหือก็เป็นลมเมื่อวานนะ
อย่างมาตีปอกปอก
เจ๊เจ๊จอยออกมาไว้เจ๊จอยว่าคอนโดออกมานอกมาท่าน
เมา
เห็นเพิ่นอยู่
กินกินเบียร์กันนะ
เมาเลย
เมาแล้ว
โอ้
เอาประตูเขาไปได้ลอกได้ผมตีไว้ซื้อ
คั่วใส่ขนาดคั่วใส่
ไม่ได้จัง
เดินทาง
เฮ็ดมาให้กับป้าอันของไว้กันนะ
กำลังเดินทาง
ปอกปอก
โอ้ใส่ผู้นั้นผู้นี้อยู่ อยู่ในใจอยู่ในวงบ่หรืออยู่ใน
อยู่เฮือนเจ้า
เอออยู่เฮือนเขาเจ้าอยู่บ้านดงมันมึงมี
อย่างเดี๋ยวหน่อย
เมาแล้วไปแต่บ้านผมมา
หน่อยปอกปอก
เจ้าหน่อยแทนเจ้าหน่อยปอกปอกกว่าแทนเจ้าหน่อยปอกปอกบ่
ขนาด
แจ้งมาสู้สู้สิมานะแจ้งเหรอวะ
ยิงดอกเล็กดอกเล็ก
แต่สิว่าโลนะ
ทำเรื่องโหย
จะแจ้งมาแจ้งไม่เห็นเทือนโฮมกับหมอน
ไปนอนเบิ่งลำเรือ
บ่แล้วเขาเอาใช้ไปถ่ายคลิปแล้วเขาออกมานอนแน่น่ะนะ
เออเว้ย
บ่ม่วนก็มานอน
ม่วนบ่ม่วนก็มานอนเขาน่ะ
มากับสอง
เพื่อสิเจ๊
หน้าเวทีว่าอยู่เลย
เออสิเจ๊
เจ้าหน้าไม่ที่เลยบ่
เจ้าว่า
หน้าเวทีได้ฟ้าสีขาวนะคอนเสิร์ตบอลลูลำเรื่อง
หาเมา
เออ
หน้าเวทีได้ก็ได้
เอาเจสาคอนไปนำสิบห้าเหรียญบาท
โอ้ มาแทนโอ้โหโล
เอาปูมีไปนำด้วยลูก
โอ้คือสิไปผู้เดียวเนาะ
โอ้โห
แคนเอาแคนมาสั่นแทนแทนสวัสดีเอาปูมีไปนำเด้อโดย
มีมันบ่ไปมีมันบ่ไป
เอามีไปนำเดี๋ยวปู่สิบห้าบาท
ผู้บ่าวบ่อีก
โทษนั่นด้วยบางกูกำลังจีบกับกูบ่าวอยู่โทษนั่นโทษนี่
หน่วยบ่โทษได้ได
โทษ
น้ำน้ำหัวจนแบบป้ากะลายนึงเฮ็ดได้สิขาม
เออคันเวลามันถึกแชงเลยมันตีเนาะ
นะกา
คันบ่ถึกแชงบ่ตีงได้
ถ้าถึกแซงละติงหรือบ่อันลวงจีนนี่เหรอ
คันถึกแชงอะตีง
ก็ขึ้นไปบูชากันสิได้ไปอยู่บ่แม่ติงสิได้ไปอยู่บ่แม่ติงอยู่
มินแห่งเร่งรีดโทรรีดโทรเร่งคอยแต่
มินน่ะโทมินน่ะโทอันหาเฮาแต่แต่สิได
หนึ่งค่ะ
ลุงยิบกำลังมาแล้วเพิ่นว่าสิฮอดแล้วได้อีกมาไวๆเด้อโอ้มินนี่
นั่งหลังบ่
นางลัง
อืม
แม่นางลัง
เราไปกินลาบซีนผักแหน่เฮ้ย
แม่อยู่หลัง
มาฮอดงานแล้วพี่น้องเอ้ยแต่รถบ่าวบอยรถบ่าวบอยนั่นแอร์เย็นเนี่ยมันก็เลยแบบ
นี่น้องนะ
ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
เซลว้าว เอออยู่ไหนมีแต่ผู้สาว
สาวผู้แซวเนาะ
แต่ทางนั่งนอกมีแต่ผู้หญิงพี่น้องเอ้ย
ทึมๆมินี่บ่ได้อยากนอนบ่เหรอ ฮะ แม่นบ่
แซ่บคือรถมารับชุยเย็ด
ไรเดอร์ไรเดอร์ไปไรเดอร์มาบัดรับจ้ะ
หายปากเอา จะห้ามเอาโควิดมานำ
เอออยากนอนสิมานอนดอก ฮะ ใช่ ไปเลยไปน้องเขาในงานเลย จะได้กับฝากเบิ่งซองน้องน้ำไปซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ซองเฮามันเจ๊งแหละโทรศัพท์เฮา เสีย เสียชีวิตโทรศัพท์เสีย <laughs> โทรศัพท์มานอกเลยพี่น้องเอ้ย
ปวดแขน
บักมอนบ่ได้มาสิ บ่
บ่
เอ้า เรียบร้อยยัง
ฮะ
รับเรียบร้อยบ่
<laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยเอาท่านไปยังคือเรียบร้อยเหรอ
ยังลูกเรียบร้อยนะลูก
ยังลงมาคือฮอด
เรียบร้อยว่าจันเรียบร้อยว่าจันเรียบร้อยว่าจัน
อันนี้คือสิยังเฮิงอยู่ดอกนอน
เออมาสากแบตเรียบร้อยแล้วเด้
สากแบตนี่
แต่สิวิไล เคยกำลังได้ที่นะนี่นะ
บ่ซึมบ่ดาบยังดอก
หมอลำเลืองเลยนะ
น้ำบ่ได้อาบ
<laughs>
น้ำบ่ได้อาบมารอบสอง
บ่ได้หาป่ะจ๊ะ
เกิดหลาย
อ่าอีแม่ปืนประคำพะบ่เอาให้อีก ปืนประคำปืนอีแม่ประคำซื้อให้บ่ อย่าบอกว่าลืมปืนประคำอยู่ในรถนะสิเอาคันสิเอาอันใหม่นะคือให้แม่ใหญ่ประคำซื้อให้รถตอนนี้นะ
แม่ละแหละ
อย่าว่าอีแม่ลืม
มาเอาตัวใหม่ป่ะครับมาเอาปืนใหม่เนาะ
แม่บ่ได้มีเงินให้ได้
มีสไลเดอร์เนาะ
มาอีกแล้วพี่น้อง เข้างานพี่น้องเลย เข้างานเข้างาน เข้างานยามกลางคืนพี่น้องเลย บังข้าวหลาม ไปพามาอย่างเมือง อาหารการกินพี่น้องเลย เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย แนวกินน่ะบ่อึดพี่น้องเอ้ย ว่าแต่บ่มีเงินซื้อเท่านั้นแหละ
เตรียมเข้ามาเนาะ
หลายเนาะพี่น้อง แนวอยู่แนวกิน ซื้อจำนี่ก็บ่มีมือถือหรือว่า
บ่มีมือถือแล้วก็บ่ซื้อมือถือ
เออ บ่มีมือถือบ่ได้ซื้อมือถือมานำ บรรยากาศยามกลางคืนพี่น้อง งานบุญนมัสการปราสาทหีนพี่น้องเอ้ย
อยู่ร้อนแฮง
รองเท้า ก็เจกับลาวมาฮอดพี้อีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อเจ
ดีพ่อจ้า
ฟังเสียงลูกค้าแน่
โอ้ เพิ่นขายหยังแน่นี่เหรอ
ซากินฟรี ซากินฟรี
จักเสียงหยังพี่น้องเอ้ย สนั่นอยู่
เสื้อในงาน ห้าสิบบาททุกโตเด้อ สองโต
แนวอยู่แนวกินบ่อึดพี่น้องเอ้ย เป็นขายอุปกรณ์มือถือ เครื่องขายหลายแฮงพี่น้อง ปีนี้นะเครื่องขายหลายแฮง
เอา สาม บาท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 
อีหยัง กินหยัง บรรยากาศพี่น้อง คนหลายแฮงเด้ บ่าวมีกับบ่าวบอยบ่พี่น้อง กอดคอกันย่างเลยบ่ สองเสี่ยวเพิ่นน่ะ หุ่นนั่นบ่าวมียังใหญ่กว่าเยอะ <laughs> จักเสียงหยัง เสียงยา อ๋อ พี่น้อง เสื้อผ้า
ถืกๆ ส่งเสื้อราคาถืกๆ ส่งเสื้อวัยรุ่นหนุ่มสาวผู้เฒ่าผู้แก่ราคาถืกๆ เครื่องเด็กน้อย สิบพันกีบ สิบห้าพันกีบ เข้ามาจับเข้ามาบายมาเบิ่งได้
เขามาฮอดในแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดในแล้ว คนลายแห้งพี่น้อง สไลเดอร์พี่น้อง อยากจะไปเบิ่งทางใดก่อนพี่น้องเลย โอ้ย ทางนั้นหมอลำเรื่อง ไปเบิ่ง